ผลไม้ลดน้ําหนักวันนี้จะมาพูดถึงผลไม้ที่ช่วยลดน้ําหนักได้เมื่อรับประทานแล้วหุ่นก็อาจจะดีขึ้นเพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยในการที่จะลดน้ําหนักนั่นเองผลไม้ลดเข็นหรือผลไม้พร้อมรับประทานที่จัดมาเป็นแพ็กเกจพร้อมกระบปอกให้เนี่ยแบบไหนคือผลไม้ที่สามารถลดความอ้วนได้เ<ม>ชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะอยากจะรู้กันนะครับว่าจะเลือกรับประทานผลไม้อะไรวันนี้ก็เลย มีผลไม้ที่ช่วยลดน้ำหนักมาแนะนำกันอย่างแรกเลยก็คือฝรั่งฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีเส้นใย,ยอาหารสูงและก็ยังมีแคลอรี่ต่ำด้วยรับประทานแล้วก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะอิ่มได้ง่ายนอกจากนี้แล้วฝรั่งยังมีคุณสมบัติในการช่วยลดการสลายตัวของแป้งและลดการดูดซึมของน้ำตาลด้วยเหตุนี้ฝรั่งจึงเป็นผลไม้ที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังจะลดความอ้วน โดยที่สําคัญแล้วในฝรั่ง1ลูกน้ําหนักโดยประมาณที่225กรัมจะมีปริมาณน้ําตาลเพียง3.12ช้อนชาเท่านั้นถ้ารับประทานสักครึ่งลูกก็รับพลังงานเพียง50-60กิโลแคลอรี่คุยง่ายๆว่าถ้าเลือกรับประทานฝรั่งเนี่ยนอกจากแคลอรี่ต่ำแล้วมีเส้นใยาอาหารสูงก็ทำให้เราอิ่มเร็วอีกด้วยนั่นเองนี่ยังไม่รวมวิตามินเพราะาในฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซอยู่เป็นจำนวนมาก ถ้าใครมีอาการเจ็บคอเป็นหวัดบ่อยๆการรับประทานฝรั่งก็เป็นตัวช่วยที่จะทําให้ป้องกันไม่ให้เป็นบ่อยนั่นเองเพราะมีวิตามินซีที่สูง 2. สับประรดสับประรดโดยประมาณ6-8ชิ้นพอดีคำให้พลังงานราวๆ50-70กิโลแคลอรีนอกจากสับประรดจะมีรสหวานอมเปรี้ยวไฟเบอร์สูงวิตามินแร่ธาตุมากแล้ว ในสับประรดก็ยังมีเอนไซม์โปรมิลนซึ่งเป็นเอนไซม์ที่มีคุณสมบัติในการช่วยย่อยโปรโตีนได้ดีส่งผลให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารโดยเฉพาะโปรโตีนไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆได้ง่ายด้วยดังนั้นใครกําลังลดน้ําหนักและสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันสับประรดก็คือผลไม้ที่จะตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวเลยครับสําหรับใครที่อยากจะลดความอยากของอาหารลดพฤติกรรมการกินจุบกินจิบของตัวเอง รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของสับป,ปะรดก็จะช่วยให้เรารู้สึกรับประทานอาหารอย่างอื่นไม่ค่อยอร่อยเพราะเอนไซม์ในสับป,ปะรดจะทําให้เกิดอาการแสบลิ้นสักพักหนึ่งฉะนั้นเมื่อปากรู้สึกอยากอาหารพ่าอ้วนก็ลองจิ้มสับป,ปะรดสักชิ้นรับประทานแทนวิธีนี้ก็อาจจะช่วยตัดแคลอรี่ส่วนเกินจากอาหารอื่นๆได้ 3. แอปเปิ้ล ผลไม้ลดน้ำหนักอย่างแอปเปิลก็เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ iber, เกลือแร่วิตามินที่ดีต่อร่างกายด้วยเหตุนี้แอปเปิลจึงเป็นผลไม้ที่ช่วยลดน้ำหนักได้เพราะไฟเบอร์ที่จะทำให้คุณอิ่มได้เร็วทำให้ไม่กินจุบกินจีบระบบการขับถ่ายก็จะดีเลิศแถมยังมีวิตามินที่ช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้สวยเปล่งปลั่งได้อีกด้วยฉะนั้นจัดแอปเปิลเป็นของว่างระหว่างวันไว้เลย สักหนึ่ผลโดยจะได้แคลอรี่โดยประมาณ60แคลอรี่เท่านั้น 4. แตงโมแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำมีรสชาติหวานรับประทานแล้วก็ชื่นใจดังนั้นใครที่ชอบรับประทานแตงโมหรือรับประทานพวกขนมหวานของหวานของกินมันๆทอดๆอ,อะไรพวกนี้ก็อาจจะลองเปลี่ยนไปซื้อแตงโมมารับประทานก็น่าจะดีกว่าอร่อยชื่นใจคลายร้อน ลายรสชาติเผ็ดเผืฝ่ฝืนฝืนในคอได้อีกด้วยแถมรสหวานของแตงโมก็ยังช่วยลดความอยากอาหารหวานหวานได้ดีเลยทีเดียวจะเห็นได้ว่าแตงโมหวานชำแตงโมโดยประมาณเนี่ยสิชิ้นพอดีคําจะให้น้ําตาลโดยประมาณคือ2 1งจช้อนชาและให้พลังงานประมาณ60-80แคลอรีก็จะเห็นว่าถ้าเราเป็นคนชอบรับประทานอาหารของหวานต่างๆเนี่ยหรือของมันของทอดก็ลองรับประทานแตงโมแทนประแตงโมก็มีความหวานชําอยู่ รับประทานแล้วก็อาจจะทําให้ลดการรับประทานของหวานในรูปแบบอื่นได้น้อยลงนั่นเองครับ 5. มาระกอนอกจากมาระกอจะเป็นผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีแล้วมาระกอก,ก็ยังมีปริมาณไฟเบอร์ที่เยอะมีเอนไซม์ช่วยย่อยที่สามารถกําจัดคราบโปรตีนเก่าๆในร่างกายที่ย่อยไม่หมดออกไปเท่ากับเป็นการช่วย กำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางการทํางานของรำซายทําให้อาหารที่เรารับประทานเข้าไปถูกย่อยแล้วก็สามารถดูดซึมได้โดยง่ายนั่นเองนอกจากนี้แล้วมะละกอก็ยังมีฟลาโวโนอยด์แคโรทีนวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระเป็นอาวุธชั้นดีที่คอยช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายได้อีกด้วยดังนั้นสาวๆที่อยากจะมีผิวพรรณดีผิวพรรณดูอ่อนกวัย ก็จัดมากอมารับประทานได้เลยแต่ก็อย่าเผอร,รับประทานมากจนเกินไปนะพะมาาอมรกอสุก8ชิ้นพอดีคำจะให้พลังงานโดยประมาณ60กิโลแคลอรี่ถ้ารับประทานมากกว่านี้ก็จะได้ทั้งแคลอรี่และน้ำตาลเนี่ยจากมารกอรสุกมากจนเกินไปนะครับ 6. ชมพู่ชมพู่เป็นผลไม้ที่ให้แคลอรี่น้อยมากจากข้อมูลของกองโภชนาการกรมอนามายัยทำให้ทราบว่าชมพู่ทับทิมจานหนึ่งผลใหญ่ น้ำหนักโดยประมาณ126กรัมนีครับให้พลังงานเพียงแค่53กิโลแคลอรีเท่านั้นส่วนน้ำตาลก็ประมาณ2.4ช้อนชาต่อ1ผลทั้งชมพู่ยังเป็นผลไม้ที่มีสัดส,ส่วนของคาร์โบไฮเดรตไม่มากไฟเบอร์สูงดังนั้นจึงจัดเป็นผลไม้ที่รับประทานแล้วทำให้ไม่อ้วนอย่างแน่นอน 7. แก้วมังกรเนือแก้วมังกรสีขาวโดยประมาณ1 4ของผลจะให้ไฟเบอร์ประมาณ2.6กรัม ในขณะที่ให้พลังงานประมาณ60กิโลแคลอรี่แก้วมังกรเลยจัดว่าเป็นผลไม้ช่วยลดน้ำหนักเพราะเป็นผลไม้ที่มีสารนิวซิเลตซึ่งมีเฉพาะในตระกูลกระบองเพชรลักษณะคล้ายวุ้นเจลในการช่วยดูดซับน้ำในร่างกายทำให้อิ่มอยู่ท้องทั้งที่เป็นเพียงผลไม้ที่มีน้ำหนักเบารับประทานแทนอาหารเย็นได้สบายเลยครับ มะม่วงหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ยอมรับประทานมะม่วงเพราะเกรงว่าแป้งน้ําตาลในมะม่วงจะทําให้อ้วนแต่จริงๆแล้วมะม่วงมันมีปริมาณ1ผลขนาดกลางเนี่ยให้พลังงานเพียง87กิโลแคลอรีเท่านั้นทั้งยังอุด,ดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียมที่สําคัญมะม่วงยังมีไฟเบอร์มากถึง3กรัมต่อปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวนันดังนั้นหากรับประทานมะม่วงในปริมาณที่พอเหมาะ โดยประมาณสักครึ่งลูกแบบนี้ครับก็จะช่วยให้เราอิ่มอร่อยทั้งปากและท้องนั่นเองเป็นการลดปริมาณการรับประทานขนมพาอ้วนชนิดอื่นๆได้ 9. สาลีสาลีที่มีจําหน่าย,ยในบ้านเราเนี่ยมีโดยประมาณคือสสายพันธุ์ได้แก่สารีหอมสาลีก้านยาวสาลีน้ำผึ้งและสาลีหิมะซึ่งสาลีในแต่ละสายพันธุ์ก็ให้พลังงานและน้ําตาลที่ไม่เท่ากัน แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสาลี่1ผลให้พลังงานราวๆ53 120ถึง120กิโลแคลอรี่และมีน้ำตาลโดยประมาณ7 1 2ถึง12กรัมต่อผลดังนั้นหากอยากรับประทานสาลี่แบบไม่อ้วนก็แนะนำให้รับประทานสาลี่ครั้งละประมาณครึ่งผลก็น่าจะเพียงพอนะครับ a n t a คนต p ลูปแคนต o ลูปเนี่ยเป็นผลไม้ที่ไม่ได้มีรสชาติหวานมากนักเพราะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ โดยแคนตาลูปประมาณ5ชิ้นพอดีคำมีน้ำตาลเพียงแค่1.67ช้อนชาเท่านั้นและให้พลังงานโดยประมาณคือ60กิโลแคลอรี่นอกจากนี้แล้วแคนตาลูปก็ยังเป็นผลมาไมา้ที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงสำหรับคนที่ลดน้ำหนักและอยากได้กล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันแคนตาลูปก็จะช่วยได้ดีในเรื่องของกระบวนการสร้างไกลโคเจนให้กับร่างกายโดยเฉพาะหากรับประทานแคนตาลูปหลังกา,การออกกำลังกายหรือรับประทานแคนตาลูปในช่วงเช้าแล้ว ร่างกายจะได้พลังงานจากกราบและน้ําตาลฟุกโต๊ดทาให้เกิดความรู้สึกสดชื่นรู้สึกอิ่มท้องลดความอยากในการรับประทานของหวานในร่างกายได้อีกด้วยนั่นเองครับ 11. มะพร้าวแม้มะพร้าวจะมีรสชาติที่หวานเจี๊ยบแต่ความหวานนั้นก็เป็นน้ำตาลธรรมาชาติที่อุด,ดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเราหลายชนิดนอกจากนี้ ไขมันอิ่มตัวที่อยู่ในน้ํามันมะพร้าวเนื้อมะพร้าวหรือกะทิจากมะพร้าวก็เป็นกรดไขมันที่อิ่มตัวโดยสมบูรณ์โมเลกุลจึงแตกต่างจากไอไขมันอิ่มตัวในอาหารต้องห้ามของคนดังนั้นเนื้อมะพร้าวลูกย่อมย่อมสักหนึ่งลูกก็ไม่ทําให้อ้วนได้เท่ากับอาหารขยะจานเดียวแน่นอน 12. ลูกไหนลูกพุนลูกไหนเป็นผลไม้ที่มีสารไฟโตนิวทรียัและแร่ธาตุสารอาหารสูง จะกลับเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำเพียง58กิโลแคลอรี่ต่อปริมาณลูกไหน6ลูกทั้งๆที่ลูกไนเนี่ยมีรสชาติหวานอร่อยแบบไม่ต้องพึ่งพิกเกลือและเครื่องจิ้มอื่นๆเนื่องจากน้ําตาลที่มีอยู่ในลูกไหนเป็นน้ําตาลจากธรรมชาติที่มีรสหวานกลมกล่อมที่สําคัญยังเป็นน้ําตาลชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยอีกนะโดยการศึกษาของมหาวิทยาลัยในเมืองริเวอร์พูลประเทศอังกฤษพบว่าการรับประทานลูกไหนอบแห้ง หรือลูกพุนจะช่วยควบคุมความอยากของอาหารได้อีกทำให้สามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังมีไฟเบอร์สูงช่วยทำให้การรับประทานอาหารเข้าไปอยู่ในท้องได้นานขึ้นลดอาการหิวบ่อยๆและการรับประทานอาหารจนมากเกินพอดีนั่นเองง่ายๆคือรับประทานไปแล้วก็จะอิ่มง่ายอยู่ท้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการรับประทานผลไม้แบบไม่อ้วนเนี่ย ก็ควรจะต้องงดพวกเครื่องจิ้มประเภทพริกเกลือน้ำตาลและก็มีโซเดียมสูงด้วยซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะบวมได้ที่สำคัญก่อนจะเลือกรับซื้อผลไม้มารับประทานจากร้านตามแผงรอยข้างทางในตลาดแบบนี้หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ควรจะต้องใส่ใจและเลือกผลไม้มารับประทานกันว่าแบบไหนจะสะอาดปลอดภยัยก็ต้องล้างให้สะอาดทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นการรับประทานผลไม้เพื่อช่วยในการลดน้ำหนักนั่นเองครับ